วันนี้นะคะแม่ก็จะให้ความรู้ในการเทคฮอร์โมนสำหรับ LGBTQ นะคะ ถ้าเทคฮอร์โมนมาเนี่ยระยะหนึ่งแล้วเป็นยังไงบ้างที่เจอกับตัวเอง
เวลาได้เทคฮอร์โมนอะงูตาย
งูตาย
และการเทคฮอร์โมนอ่ะมันเหมือนจะต้อง take เกือบตลอดชีวิต เพราะฉะนั้นน่ะแม่อยากให้ตัดสินใจให้ดีก่อนที่จะเริ่ม take ดีกว่า สวัสดีค่ะ แม่น่ามาเจอทุกคนกันอีกแล้วนะคะ ใน EP เนี้ยแม่จะมาพูดเรื่องการเทคฮอร์โมนค่ะ ซึ่งคิดว่าเป็นสิ่งที่ทุกคนกำลังสนใจกันอยู่เนาะแล้ววันนี้นะคะแม่ไม่ได้มาคนเดียวค่ะ แต่มากับน้องสาวคนสวยนะคะ ขอเชิญพบกับน้องโคเอค่ะ
สวัสดีค่ะโคลเอค่ะ
ก็วันนี้นะคะแม่ก็จะให้ความรู้ในการเทคฮอร์โมนสำหรับ LGBTQ นะคะ ซึ่งแม่เองอ่ะไม่ได้มีประสบการณ์โดยตรง ก็เลยจะรบกวนน้องสาวสุดสวยน้องโคเอมาแชร์ประสบการณ์ เพื่อให้ทุกคนมีการเทคฮอร์โมนได้อย่างปลอดภัยค่ะ ก่อนที่จะไปคุยกับน้องโคเอนะคะ แม่จะมาให้ความรู้กันนิดหนึ่ง ในปัจจุบันนะคะในกลุ่มของ transgender เนี่ยเราก็จะมีการเทคฮอร์โมนให้เราเป็นผู้หญิงมากขึ้น หรือการเทคฮอร์โมนให้เราเป็นผู้ชายมากขึ้นค่ะ เพราะฉะนั้นฮอร์โมนที่เราจะใช้ก็จะมีอยู่ 2 ประเภทด้วยกันค่ะ 1 นะคะคือฮอร์โมนเพศหญิงค่ะ หรือว่าในกลุ่มของเอสโตรเจนค่ะ 2 คือฮอร์โมนเพศชายก็คือกลุ่มของแอนโดรเจนหรือว่าเทสโทสเตอโรนค่ะ การเทคฮอร์โมนอ่ะมันก็จะต้องใช้เวลาเห็นผลประมาณ 3 เดือนขึ้นไปนะคะ และการเทคฮอร์โมนอ่ะมันเหมือนจะต้อง take เกือบตลอดชีวิต เพราะฉะนั้นน่ะแม่อยากให้ตัดสินใจให้ดีก่อนที่จะเริ่ม take ดีกว่า ให้น้องโคเอพูดดีกว่าว่าถ้าเทคฮอร์โมนมาเนี่ยระยะหนึ่งแล้วเป็นยังไงบ้างที่เจอกับตัวเอง
สำหรับที่เจอกับตัวเองเนาะก็คือเราจะรู้สึกว่า อ่ะหน้าไม่มัน ผิวมันละมุนขึ้นเวลาเราแต่งหน้าแป้งก็จะอยู่บนหน้าเราแบบติดทนมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะอย่างที่สองคือในเรื่องของหนวดเมื่อก่อนอ่ะหนูต้องแบบถอนหนวดแบบทุกวันแต่พอได้เทคฮอร์โมนอ่ะมันจะมีความบางลงอ่ะการขึ้นมันยังขึ้นอยู่นะคะแต่ว่ามันจะรู้สึกว่าขนมันจะเส้นเล็กลงและบางลงใช่
โอเค แล้วถ้าเป็นขนที่อื่นอะถ้าไม่ใช่ขนที่หน้าไม่ใช่ขนเข่าอะ มันบางลงไหมอะ เช่นใต้วงแขนอย่าเพิ่งคิดลึก
ผัด
ใต้วงแขนใต้วงแขนก่อน
ใต้วงแขนก็ยังมีแต่มันจะบางลงแบบเป็นขนอ่อนๆอ่ะ
อ๋อโอเคมันจะไม่ได้แบบ
เนี่ยแม่ ใช่มันจะแบบ
แน่นมาก
ไม่ได้เหมือนผู้ชายในส่วนของหน้าอกอ่ะเรารู้สึกว่ามันขยายจะมีฐานขึ้นมาเป็นเป้าขึ้นมาให้เห็นแล้วก็หัวนมอ่ะจะขยาย
ก็คือมันเป็นความเป็นผู้หญิงขึ้นนั่นแหละ
ใช่ค่ะแล้วหนูอันนี้หนูจะรู้สึกว่าเวลาได้เทคฮอร์โมนอ่ะงูตาย
งูตาย
คือตอนก่อนเทคฮอร์โมนอะทุกเช้าผู้ชายมันจะต้อง
อ๋อโอเคจะ stand up
ไก่ขันไก่ขันแล้วก็จะแบบ
โอเค คือเรื่องที่แม่ถามอะค่ะไม่ใช่เรื่องทะลึ่งนะคะแต่เป็นเรื่องที่อยากจะแชร์ความรู้ให้ทุกคนทราบกันค่ะงานแม่ขอสรุปสั้นๆนะคะสำหรับผู้ชายที่ทานฮอร์โมนเพศหญิงเพื่อให้ตัวเองเป็นหญิงนะคะก็จะมีอาการตั้งแต่เรื่องของสิวลดลงเนื้อผิวดีขึ้นนะคะเคราลดลงเนาะแล้วก็ขนตามร่างกายอะก็คือจะน้อยลงแล้วก็เส้นบางลงนอกจากนี้ยังมีเรื่องของหน้าอก ที่อาจจะมีอาการตึงคัดแล้วก็หัวนมที่ลานหัวนมใหญ่ขึ้นได้นะคะนอกจากนี้ก็คือการแข็งตัวของอวัยวะเพศก็จะลดน้อยลงค่ะ แล้วในทางกลับกันนะคะถ้าเราเป็นผู้หญิงเราก็อยากเป็นผู้ชายเนี่ยเราก็จะต้องเทคฮอร์โมนเพศชายนะคะก็จะมีลักษณะของความเป็นชายมากขึ้นค่ะตั้งแต่เรื่องผิวเหมือนกันเนาะผิวก็จะดูกร้านขึ้นรูขุมขนอาจจะขยายขึ้นได้นะคะสองก็คือเรื่องของหนวดเคราแล้วก็ขนตามร่างกายก็อาจจะเยอะขึ้นค่ะ3นะคะก็คือเรื่องของหน้าอกก็อาจจะเล็กลงแล้วก็เสียงของเราเนี่ยก็อาจจะดูแมนขึ้นได้เราก็ข้อ4เนี่ยก็คือเรื่องของอวัยวะเพศหรือว่าคลิตอริสของผู้หญิงนะคะก็อาจจะมีการขยายตัวที่ใหญ่ขึ้นค่ะ และข้อ5ก็คืออาจจะมีความต้องการทางเพศสูงขึ้นในช่วงนั้นด้วยนะคะ และข้อ6ค่ะก็อาจจะมีความเป็นเพศชายก็คืออาจจะมีผมที่บางลงได้ค่ะเพราะฉะนั้นก่อนรับประทานก็อย่าลืมปรึกษาแพทย์นะคะอันนี้สำคัญจริงๆค่ะแม่เกือบลืมก็คือเรื่องของประจำเดือนนะคะอาจจะมีการขาดประจำเดือนหรือว่ามากระปิดกระปอยได้ค่ะ
แม่คะจริงๆแล้วเนี่ยหนูอ่ะอยาก take ฮอร์โมนนี่แหละแต่ว่าก็อยาก take ให้มันปลอดภัยแม่พอจะแนะนำหนูได้ไหมว่าแบบหนูต้อง take ยังไงให้มันปลอดภัย
โอเคจริงๆการ take ฮอร์โมนเนาะมันไม่ใช่แค่การรับประทานยาเท่านั้นเนาะมันยังมีการ take ฮอร์โมนด้วยการฉีดยาด้วยเพราะฉะนั้นอย่างแรกเลยอะเราต้องไปตรวจร่างกายก่อนเนาะอาจจะต้องตรวจค่าตับค่าไตพื้นฐานก่อนผลเลือดพื้นฐานก่อนอันนี้สำคัญอย่างที่สองก็คือถ้าฮอร์โมนนั้นนะคะสั่งจ่ายโดยแพทย์อะเราก็จะรู้ว่าโดสที่เรากินอะมันเหมาะสมแล้วก็เป็นโดสที่ยังอยู่ในระดับที่ร่างกายเราโอเคอยู่เพราะการ take ฮอร์โมนทุกชนิดเนาะก็จะมีความเสี่ยงอยู่ อย่างเช่นที่พบบ่อยก็คือหญิงข้ามเพศเนี่ยจะทานฮอร์โมนเพศหญิงเนาะซึ่งเรารู้อยู่แล้วว่าการทานฮอร์โมนเพศหญิงจะมีปัจจัยเสี่ยงของลิ่มเลือดอุดตัน ซึ่งถ้าไปอุดตันบริเวณสมองก็เกิดเป็นสมองขาดเลือดหรือว่า stroke เนาะอุดตันที่ปอดก็ได้อุดตันที่ขาก็ได้เพราะฉะนั้นคือมันค่อนข้างน่ากลัวอันเนี้ยต้องระวังมากเลยคือลิ่มเลือดอุดตันนอกจากนี้แล้วก็คือตับก็อาจจะต้องทำงานหนักมากขึ้นเนาะอันเนี้ยอย่างที่บอกก็คือต้องไปเช็คค่าเลือดตับก่อนที่จะเทคฮอร์โมนด้วยค่ะ ส่วนในกรณีที่ผู้หญิงเทคฮอร์โมนผู้ชายนะคะก็อาจจะมีผลข้างเคียงในกรณีที่ภาวะเลือดก็จะข้นขึ้นได้ค่ะ
แม่คะอันเนี้ยหนูก็จะปรึกษาเหมือนกันว่าถ้าสมมติว่าหนูเป็นตุ๊ดเด็กอยากจะเริ่มเทคฮอร์โมนเดินเข้าไปในโรงพยาบาลเนี่ยหนูควรจะไปหาหมอแบบไหนตรงไหนแผนกไหนแม่แนะนำหนูหน่อย
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคุณหมออายุรกรรมนะคะทางด้านฮอร์โมนเนาะอันเนี้ยก็จะมีเกือบทุกโรงพยาบาลอยู่แล้วอันเนี้ยก็ต้องโทรถามก่อนก็ได้ว่ามีแผนกนี้หรือเปล่าเนาะ
อันนี้หนูรู้สึกว่าใช่หนูอยากจะเสริมแม่หนูไปปรึกษาแพทย์แล้วแล้วก็อยากจะแนะนำให้กับน้องๆที่จะเทคฮอร์โมนด้วยว่าไปปรึกษาแพทย์ก่อนที่จะเทคฮอร์โมนเพราะว่าฮอร์โมนที่เราต้องการในแต่ละคนน่ะไม่เท่ากัน
อืม
ซึ่งอันเนี้ยหมอเขาจะทำการตรวจเลือดวิเคราะห์ว่าคนนี้ระดับฮอร์โมนเพศชายเป็นแบบนี้ควรจะลดจะเพิ่มแล้วฮอร์โมนเพศหญิงจะลดจะเพิ่มอันเนี้ยมันต้องวิเคราะห์ออกมาเป็นรายบุคคล
อันเนี้ยที่น้องโคเอพูดมาได้ดีมากเลยแต่แม่จะพูดสั้นๆคล้ายๆกับว่าคนเป็นเบาหวานอะ แล้วก็ไปเช็คระดับน้ำตาลในเลือด คนนึงอาจจะกินยา1เม็ดแล้วดีอีกคนนึงอาจจะต้องเทค2เม็ดระหว่างที่เป็นเบาหวานก็จะต้องไปตรวจเบาหวานสม่ำเสมอว่าน้ำตาลเป็นยังไงเพื่อให้ยามันเหมาะสมกับน้ำตาลที่เรามี แม่ว่าคล้ายกัน
แล้ววันนี้เรื่องที่อยากจะมาถามแม่เลยคือหนูเทคฮอร์โมนมาหนูก็เลยอยากรู้ว่าถ้าหากว่าเราเบนมาทางด้านของการทำหัตถการล่ะ มันจะมีข้อที่เราจะต้องระวังอยากจะให้แม่แนะนำณจุดนี้หน่อย
เรื่องของการเทคฮอร์โมนเนาะก็สามารถทำหัตถการพวกฉีดได้นะคะไม่ได้มีปัญหาอะไรแต่ปกติก่อนที่จะมาฉีดหน้าเนี่ยมันจะมียาบางประเภทที่ต้องหยุดก่อนอย่างกรณีของผู้หญิงที่ปวดประจำเดือนแล้วต้องทานกลุ่ม NSAID พวกแบบพอนสแตนอะไรอย่างเงี้ยอาจจะต้องหยุดยากลุ่มเนี้ยประมาณ 1-2 สัปดาห์ก่อนที่จะมาฉีดหน้าเนาะเพื่อป้องกันไม่ให้เลือดหยุดยากนั่นเองยากลุ่มที่2ที่ต้องงดก็คือพวกอาหารเสริมเนี่ยที่พบบ่อยๆก็คือพวก น้ำมันปลา Evening Primrose ใบแปะก๊วยแบบเนี้ยก็คือจะทำให้เลือดหยุดยากเหมือนกันก็ควรจะงด ประมาณ 1-2 สัปดาห์เช่นกัน
เสริมแม่ตรงนี้ก็คือตอนที่หนูไปทำหน้าอกอ่ะ
อืม
เขาก็ให้ลดพวกวิตามินเหมือนกัน
เออ
งดเทคฮอร์โมนพวกวิตามินต่างๆวิตามินซีวิตามินใดๆอะไรเงี้ยเพราะว่าคุณหมอก็จะบอกมาว่ามันก็จะขึ้นอยู่กับเรื่องของการแข็งตัวของเลือดถ้าหากว่าเรายังกินอยู่อ่ะถ้าการผ่าตัดเสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะทำให้เลือดหยุดยากหรือว่าอาจจะแบบแผลหายช้าอะไรอย่างเงี้ยใช่มันก็จะคล้ายๆกันกับการทำหัตถการเหมือนกันเนาะกับการใช้ยาพวกนี้เนาะแม่เนาะ
อืม อืม อืมอืม ตัวของเลือด ยาก ช้าอืม ใช่ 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 เราก็ก่อนจะฉีดก็คือต้องเป็นคนที่ร่างกายสุขภาพแข็งแรงนะคะไม่อยู่ในภาวะตั้งครรภ์หรือว่าให้นมบุตรอยู่ด้วยค่ะและนอกจากนี้เราก็คือก่อนที่จะมาฉีดหน้าก็ควรจะงดแอลกอฮอล์ประมาณ24ชั่วโมงก่อนที่จะมาฉีดนะคะคือถ้าเอาให้ดีเลยก็24-48ชั่วโมงก็คือ2วันอะก่อนมาฉีดหน้าก็งดไปเลยใช่ save ตัวเองด้วยเนาะแต่ว่าอย่างที่น้องโคเอบอกถ้าเป็นผ่าตัดอะ4-6สัปดาห์ก่อนที่จะเริ่มผ่าตัดโอ้
หนูหยุดไปเลย3 เดือนตอนหนูผ่าตัด
เออเออดีเอาให้แบบ
<laughs> เอาให้แบบชัวร์
ชัวร์ว่าเราจะปลอดภัยแน่นอน
ใช่ แล้วก็พอหลังผ่าตัดเราก็จะได้แบบยาที่เอามาทำให้แบบเลือดเราแข็งตัวเร็วขึ้นอ่ะอาจจะได้ยา
อืมสมานแผลได้ดีขึ้นอืม
สมานแผล ก็เลยอยากจะฝาก น้องๆนะคะที่แบบอยากจะทรานเพศตัวเองหรือว่าอยากจะลองใช้ฮอร์โมนอยากจะเทคฮอร์โมนอย่างเงี้ยศึกษาข้อมูลดีๆแล้วก็ทำให้ปลอดภัยให้เราสวยอย่างสบายใจ
งั้นวันนี้นะคะแม่ต้องขอบคุณน้องโคเอมากๆทำให้แม่ได้รับความรู้และแม่ก็รู้ว่าทุกคนที่ชมคลิปนี้อยู่เนาะก็จะได้ความรู้แต่ถ้าใครมีคำถามอะไรอยู่ก็สามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปได้เลยนะคะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ที่ช่องแม่แอนนาด้วยนะคะ DrAnnaThan ค่ะบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย